Watermelon TV.
Sunday.
วันอาทิตย์
Monday.
วันจันทร์
Tuesday.
วันอังคาร
Wednesday.
วันพุธ
Thursday.
วันพฤหัสบดี
Friday.
วันศุกร์
Saturday.
วันเสาร์ กดติดตามช่อง Watermelon TV ด้วยนะคะ สื่อการเรียนรู้สำหรับเด็กๆค่ะ